วางไว้เมื่อคืนน่ะ
ของหยัง
ยะใหญ่เต็มหมดเลย
พายายพาไปเที่ยวสวนสวนองุ่นจ้ะอยู่หลังบ้านนี่ละหัวติดกันนี่ละหลังบ้านนี่ละ
อืม
ไอ้เจ้ามอดไปซื้ออหยังมาให้พรกิน
อืม
กะเหลาเนื้อกินกะเหลาเนื้อน้ำตะเวทจ้ะ
อืม อืม
ขนมพร้อม
ไปทางใดนะ
ไปหน้าบ้าน
คุณ
ขี่รถเชียงไว้กัน
ไปทางบ้านยายลักคะ
รถเคี่ยงไป ไปทั้งทั้งหน้าบ้านเอา
ป้าโห
ข้ามนี่ก็ได้
ข้ามกำแพงนี่ก็ได้
กระโดดข้ามเป็นนางจีนเลย
เนี่ยจ้ะอยู่หลังนี่ละ ติดกันนี่ละ
มอดอุ้ม
พี่สาวมาจากมาเลพี่น้อง
ไปเที่ยวสวนองุ่นค่ะ
นี่ละหลังบ้านนี่ละมาไปไกลดอกขี้คาดไปไกล เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งพี่น้อง นี่หลังบ้านยายแววนี่แหละ สวนองุ่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ
ของอันนี้กะ
นี่บ้านยายแววขามหัวมันนี่ก็แม่นแล้วจ้ะ สวนองุ่น นี่ก็บ้านยายลัก เขาทั้งนี้ก็ได้คือกันละพอดีเพิ่นมาเปิดประตูทั้งนี้ นี่ก็สวนยายแววแล้วจ้ะ
อ๋อคุณท่านได้เปิด
อืม
ร้านนี้คุณท่านได้เปิด
องุ่น สวัสดีค่ะคุณพี่ เชิญชวนมานะคะ คิวพักฟาร์ม
มาเที่ยวสวนองุ่นค่ะ
มาเที่ยวสวนองุ่น
มาเด้อพี่น้องเที่ยวสวนองุ่นน้ำกัน จังหวัดพะเยา อยู่ติดข้างบ้านนี่แหละ
หลังบ้านนี่แหละ
เออหลังบ้านนี่แหละเพิ่นเฮ็ดไร่องุ่น
เฮ็ดไรเงินเมื่อก่อนเฮ็ดอ่าสวนไร่อะโวคาโดพี่น้อง
สวนฟาร์มเป็นฟาร์มเลยเนาะ
เป็นฟาร์ม
นี่จ้ะ
นี่เพื่อนก็จะเปิดเป็นคาเฟ่
นี่
นี่แหละนี่ตะไค
ใส่เจ้าของด้วย
ตะไคกระซ่าเจ้าของอยู่ใส่นอบ้านนี่ มาพี่น้อง น่าเที่ยวนะคะ
กินองุ่นอุ่นใจคิวภัทรฟาร์ม
เนี่ย เอากระซ่ามานะคะ
คิวภัทรฟาร์ม
เอากระซ่ามา
ไปเก็บเองกะ
เก็บเองเดี๋ยวเข้าสวนพุ่น จองไว้สวน พุ่น คุณยาย ยายตัดองุ่นเจ้
บ่อันที่แพงๆนี่ต่างหากดอกยายอันของทั้งนั้น พูดไปเอาตัวเขาห้องน้องกว่า
อ๋อ
อันนี้มันสิเบิดแล้วอันพวงใดละลายก็ที่เอาออกไปนี่ เขาก็จะได้ใช้อันนั้นไม่อด
อืมอันนี้ตัดออก
เดี๋ยวที่บำรุงออกก็ที่ให้มันขึ้นเสียไม่อีก เอาขึ้นแล้ว
อันนี้เบิดไปแล้ว
เดี๋ยวไปเลยเด้อเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะเพิ่ง
อันนี้น้อยน้อยอยู่จ้ะ
อันนี้สิไปทิมเบิดแล้วน้อง
ฮะ
สวัสดีจ้า
ตัดทิม
ไปทิมเบิดแล้วอืม ยังที่ยัง
ตัดตัดทิมขอหน่อยเด้อ
เอาแม่
เอากินส้ม
แม่ ไปเลย
นะที่เราสิตัดทิมน่ะสิขอแล้ว
ก็วันที่เช้าเนี่ยสิร่อนออกเบิดแล้วก็สิเอาบำรุงให้มันต่างหาก
เนี่ย
อ๋อ
ตัดมือนี้ได้บ่
เอาได้ เอา
มันดกติดตัดทิมอ่ะ
เอาไปกินส้มยายเอาไป
บ่อันนี้สิเอานั่นอันนี้สิให้
เอาไปลู
ฮะ
อันนี้คือเป็นรุ่นเอ้าตะไก่
อ๋อ
นี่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 เอาไปตั้งกินส้ม
มากินส้ม
อันเอาจังใดสีเขียวกะ
พูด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 
สีเขียวน้อยๆเนี่ยที่เราสิตัดทิมเนี่ยเขาตัดไปกินส้ม
อ๋อ
ก็อันนี้เขาอันที่เอาออกเบิดแล้วไอ้มอนพอฮอดวันที่เช้าเนี่ยมันจะเอาออกเบิด
อัน อืมอันพุ่น
เดี๋ยวยังหันน้อยนึงที่ได้จากโลสองโลจังไว้ฟองงามๆ
เนี่ยตัดได้สิ
ค่ะ
เอาโลดเอาโลดเอาโลด
ตัดได้ตัด
ได้กะทิ
ไปกินส้มท่าน
บำรุงมันกะทิขึ้น
เราสิบำรุงเราสิ
เอารุ่นมัน
เขาสิเอารุ่นใหม่
อ๋อรุ่นใหม่ออก
แบบว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบบ่ให้มีเม็ดไง
บ่อันพันหนึ่งถึงบ่มีเม็ดอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ
อ่ะ
หุ่นหุ่นพันหุ่นที่บ่ให้มันมีเม็ดอ่ะ
อืม เพิ่นก็มีวิธีของเพิ่นเฮ็ดเนาะ
ลองที่เอานี่เอาออกเลย รอเอารอตัดเอา เออนี่ มันมาบ่ทันหมู่มันก็เอาออกให้
อืม
เนี่ยน้อย
เดี๋ยว
น้อยๆจ้ะจ้ะ พี่น้อง
นี่น้อยนึงต้นน้อยๆนี่นี่ ไปจิ้มเกลือติ
จ้ะ
มันบ่ใช่มีเม็ดเด้บ่
เอาไปเฮ็ด น้ำปลาหวานคุกกะ
พันพันนี่มันบ่ใช่มีเม็ด
คือไข่ป่าเนาะ
นี่คุณยายฤทธิ์คนสวย
คือองุ่นไข่ป่า
โอ้ สวยบ่น้องมันเป็นได้อีหยังเป็นได้หยังน่ะ
<laughs> โอ้เราคนงามเด้
อืม
เนี่ยฟัง
ใส่โอ้บ่เห็น
เด้
ถ้าเป็นพวงงามแท้
บัดนี้สิบ่ให้มันเป็นไหลแล้วให้มันติดเอาพวงเดียวจะรอด
อ๋อ
ตัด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 ออก
อ๋อมันดกหลายก็บ่ดีติยายติ
มันดกหลาย
มันดกหลายมันหน่วยพอทอกันบ่เสมอกันมัน
โอ้
อืม
เฮ็ดผู้เดียวนี่บ่ทันถึงมันปีแรกเนาะ
แม่นอยู่
งามนะเนาะ
ถ้ามันงามอีกหน่อยเสมอกันค่ะ
อันอันซุ้ม ซุ้มเป็นดอกนี่มันที่บ่ให้เป็นดอกนี่น้องซุ้มนั้นมันบ่เอาแล้วมันมันที่ตัดดอกทิ้งเบิดแล้วมันที่บำรุงเอาไหมเออมันสิเอาซุ้มนี้มันสิเฮ็ดพร้อมกัน
อืม ตัดดอกทิมเบิด อืม โอ้ขันเป็นเฮากะ
เอาเป็นลงเป็นลงเป็นลงไป
ว่าแต่ติดกะเฮากะเอารถละพี่น้อง
คุณเด้อันเข้าไปได้ละ
อดีเพิ่นเฮ็ด ตามอันนี้เพิ่น
ได้ได้นั่นละอันนั้นละสองแล้วแล้วอันจองไว้น่ะ แล้ว
สันจองสันจองพี่ติ หรือเพิ่น
พี่ว่าอันนี้ไม่ได้จองอันนี้มันรู้
อ๋อ
อันพุทธอัน
สันจองสีสีเหลืองนะ
น้องกันน้องเห็นเอสสี่สิบแปดน้องซีหมอ
สีเขียว
ใส่
อันนั้นสิแซ่บสุด
เอ้ย
แซ่บคักก็ตมันตาเห็นด้วยกัน
ยายแววจองจอง
เออ เนี่ยพุ่มนี่ล่ะ
จองซุ่มนี่สั้น
เออพุ่มนั่นบ่ได้จอง
ก็จำไม่ได้ว่าจองพุ่มใดพี่น้องเอ้ย
ก็จังว่า
แต่ก็จองไว้แล้วล่ะ
พ่อบ้านลายบอกบอกชาวลีก็บอกแล้วบอกกันนักยันก็บอกแล้ว
อันนี้อันนี้อันคอแล้วเนี่ย
เออเอาโลดเอาโลดเอาโลด
คอแล้วไปลู่กิน
เอาโลด
แล้วตัดทิม
อันอันนั้นอันนั้น
เอาดองสิบ่แซ่บอยู่ด้วยยาย
โอ้ยยายบ่เฮ็ดไว้ยายมัน
บ่ถ้าดองมันต้องเอาหน่วยใหญ่กว่านี้ว่า
ต้องหน่วยใหญ่กว่านี้มันค่อยแซ่บ
เต้
คือจังเพิ่น
แต่แต่อันนี้ตัวนี้บ่มีน้องต้นโต
ไปไปเบิ่งกัน
ปาดมะกอกคือมาดกแท้
เออ
ต้นเตี้ยๆนึงมั้งกะ
เอวแล้วเนี่ยปลูก
ปาด คุณน่ะ
มันพอตำสมแล้วอืมตำแกนไงก็บ่แซ่บ
พุ่มเป็นพวงอยู่ปาดพี่น้อง
ยายไปเด็ดออกแล้วมันเป็นตู้มา
ต้นเตี้ยๆนึงดกแท้ดกว่า
มึงนี่มันถือขี้ดินมานี่
เอ้พี่น้อง
เป็นสิบกว่าหน่วยไหม
แถวพุ่นก็เป็นเป็นหน่วยเบิดได้ไหนไม่ลงแล้วแถวพุ่นอ่ะ
เออ
ค่ะ
ก็
ค่ะมะกอแล้ว
ต้นนั่นมันยังใหญ่ไปอย่างฝังไว้มันนั่นน่ะ
ต้นเตี้ย เป็นหน่วย
เบิ่งอันนี้กะ
แต่มันจะงามหรือมันจะบ่งาม
ปา ด ต้นที่เตี้ยนึงดกแท้ดกว่า
โอ้นี่ต้นหน่วยยาว
พริกกับมีพร้อมพอ
เป็นไงมันมันมันมีแบบเดียวกันนี่เมื่อแต่ละเนาะ
พี่น้อง นี่หน่วยยาวยาว
มันซื้อมาต้นละสามบาทเนี่ยมาปลูกอ่ะ
อืม
สันปลูกอยู่ย้ายสันมันตายเบิดแล้วอันเพิ่นสิกลางมุ้งเบิดนะพี่น้อง
กลางมุ้งว่า
มาค่ะ เข้า
เพราะ
กลางมุ้ง
มาค่ะ
ว่าเขาเฮ็ดกินแบบอันเขาก็ปลอดภัยเพิ่นก็ป้ลอดภัยแหละน้อง
เข้ามา โอ แบบนี้ ปาด
ป้าด งามแท้ว่าอู
ตอนนี้เราจะ
้
ค่ะ
เปิดขายสองของเลยละน้อง
ว้า
อืมอันนี้พันธุ์หยังไง
มันอันมันโบแต่ให้ดักแหลมมันพุ่นพุ่นพุ่นน้องอันเอฟสิบแปดอ่ะพุ่น
น้ำโบดากแหลมสั้น
ป้าดเถอะ
อัน
แต่ว่าน้อยมันจะแข็งมากันเลย
ยายมันมันมันค่ะมันสุกมันสีม่วง
สีม่วงอันเนี้ยแมมโบเนี่ย
อ๋อ
พุ่นพุ่นพุ่นอัน
แต่มัน ก้นตูดแหลม
สีสีม่วงก็อันอันพุ่นค่อยๆสีเขียว
แบบนี้มันตูดแหลมค่ะ
สูตรมันแหลมมันน้อยน้อยน้องไม่ได้จองออกไม่ได้ที่ดอกแต่มันน้อยน้อยน้อย
เออแมนแมนแมนเพราะว่า
จากผู้แบบนี้มันมันผู้แล้วแบบนี้เนี่ยมันที่ให้มันเฮ็ดเทละโค้งเทละโค้งน้อง
พันธุ์เนี่ยปกติมันหน่วยใหญ่ ค่ะ
เอาซอยเทละโค้งละโค้งละค่อยโค้งมันค่อยสูง
พี่น้อง ป้าไปตาสะอ่อนป้าดบงปุกนี่ค่ะ
โคตรน้องมันมันดกโคตรไหมดกโคตรไง
โพดโพมังโมหมักแตง
นี่ออกแล้วไม่ให้ผู้เดียวกันนั้นนะย้ายให้เจ๊ก็ปวดมันก็เพราะว่าสองคนน้องมัน
ยายแววก็ไม่ได้มายื้อเบิ้งมามือนั่นแหละมาสำรวจลูกน้ำยุงลายก็เลยจองเห็นมาเห็นของเราก็เลยจองไว้แต่ซุ่มนี่ไม่ได้เข้ามาไงว่ะป้าดเด้อพี่น้องมาเด้อค่ะมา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 อืมพันนี่หลังบ้านยายแววนี่แหละค่ะอืมหวานพี่น้องนี่หน่วยมน
ถ้าแม่นี่มันดกโคตรพันนี่มันจะมีอยู่สามสี่ต้นก็ได้นะมันปลูก
ป้าดบ่บ่ทั้งพี่
ไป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 ลองแววว่ามัน
ปาดเบิ่งเดี๋ยวไปจนบ่มีพื้นที่ว่างพี่น้องบ่ย่านต้นมันตายด้วยเนี่ย
มันตายไปแล้วต้นหนึ่งมันมันตายดอกหกเก็บหาบน้องหาบ
ป้า ด
ปาดมันดกหลายพี่น้องค่ะ
คู่อันน้องตาตาน่ะ
เบิ่งพวงนี่เด้อ
ก็ยังว่า
อัน
ปา
อันสูเอา
นี้ผู้ใดจองเนี่ย
ด
มาปลูกดกแค่นั้นดอกบัดลูกปลูกคือบ่ดกซั่นดอกว่า
อันนี้ ยายอันนี้มันขึ้นหน่วยน้อยแล้วมันสุกเหรอ
บ่มันมันบ่ได้ซอยออกน้อง
กะ
เออมัน
ที่ที่มันสุกจังสินะ
เออเฮาเฮาบ่ต้องให้มันนี่เฮาจะน้ำน้อยๆมันเป็นน้ำมันเฮาจะหนีบถิ่มเบิดเป็นแหงเป็น
เขาบ่ให้มันดกหลายเพิ่นก็ซอย
อ๋อ
แหง
ออก
หนีบทิม
เลยน่ะ คันอันนี้มันมันเป็นเงียงออกที่เฮาก็หนีบเงียงมันออกจังซี่จังซี่น้องต้นต้นแป้งแสมันมีพวงเดีย
เออ
อืม
วจะโลดลงอีแน่
อ๋ออันนี้บ่ได้ละ
มัน มันบ่ได้เฮ็ดมันเฮ็ดบ่ทัน
บ่ได้เบิ่งบ่ได้เฮ็ดเบิ่งบ่ทันพี่น้องมันใหญ่ก่อนว่ะ
เบิ่งบ่ทันผู้เดียว มันใหญ่ก่อนเดี๋ยวเบิ่งมันมันเอา
เออโอ้ยดกแค่ดกว่า
เอาออกเป็นโอ้ว่ามันสิบหาคนแล้วน้อง
ปาดเบิ่งอันนี้
ปาด
ท่านผู้ใดพูดจองไว้น่ะ
อาจารย์มานัดเตะ
โอ้ไอ้บักพออมานัดผู้สาง
เออ
ผู้สร้าง
ปาด
ผู้สางบอกพอมานัด
ผู้สร้าง
แท้งามแท้งามว่
หัวตี
ค่ะ
ผสมกันเนาะ
ป่า โถ
มัน
มันบ่นั่นมันมันมีสามที่ต้นเนี่ยเลยนะน้องยังตัวเนี่ย
มึงมันแน่นขนาดโอ้ยจังสี่อะเหมาะหน่วยใหญ่น่ะเนาะ
เนี่ยเนี่ยเออนี่ละเนี่ยมันสิให้หยังยุกกิ่งเดียวกิ่งเดียวจังเสียสิบ่ให้มันแยงมันออกมาเนี่ยน้อง
เนี่ย เนี่ย อันนี้มันเป็นแยงเป็นนี่เนาะ
เออมันบ่ให้มันแยงมีมันแยง
อ่า
คือจังมันแย่งกันไงมันแย่งกันแล้วก็มันบ่ใหญ่มันบ่ใหญ่
ให้มันให้มันโจโลดอันเดียวโลดเนี่ย เออ ตัวนี้ก็มันแยงก็สิเฮาสิบ่ให้มันแยงเฮาตัดออกช่วง
อ
เออ
มันที่เป็นดอกอืยู่น่ะเฮาหนีบ
ม
บ่ให้มันดกหลาย
หนีบหนีบอืม
พี่น้องเอ้ย
บ่ต้องให้มันนั่น
ดกจน
ก็บัดสูปลูกนี่มันคือดอกแค่กันดอก
มึง เลียวไปจังซี่อะพ่อมึงเนาะพ่อแม่นเบิด
ตะลอนตะเลนอยู่
เออ อันบัดลูกสูก็จังบ่ให้มันดกนั่นสูก็ได้ผู้เดียวจังดอก
อ๋อ <laughs> บัดลูกก็ได้ผู้เดียวติ
เออเก็บบ่ได้ซ้ำ
โอ้ยยายซื้อหลานสันนี่ล่ะเก็บมาได้คันบ่ไปอัน
ยังเก็บมันบ่ได้
ว้าดเบิ่งอันนี้เหรอ
เฮ็ด อันเอาก็บ่ได้
นี่
ไม่แน่บ่บ่ใช่มีคนจองคันที่เพิ่มบ่อันนี้โลสองร้อยเนี่ยเนาะอันบนร้อยห้าสิบ
เออ จ้ะ
เบิ่งมันหน่วยบ่ใช่คือกัน
เดี๋ยวพากระ
บาย
มันแข็ง
จองกะ
มันมัน
มันแข็งดีนะเนาะ
จองกะ
แข็งดี
จองพุ่นน่ะปุกปุกพุ่นน่ะ
จองจองอันกำลังเสียเฮิมเนี่ย
โอ้ยมันหลายโพดเดี๋ยวก่อนเบิ่ง
นี่มันกำลังเฮิม
อืมจองอันกำลังเสียเฮิมน่ะ
เบิ่งก่อนที่จองปุกใด
แต่แต่วันที่สิบสี่เนี่ยเขาต้องเขามาเบิดทุกของละอันใดเขาก็ตัดก็ตัดละเออ
อืม
เออเนี่ยน้องเสียมันเป็นเนี่ยเสียแบบที่เนี่ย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 
เออ
เออเป็น
เนี่ยเนี่ย
เป็นจังซี่ละ
พวงเสีย
เนี่ยเสียเป็นเนี่ยเสีย
แมน
เนี่ย
มันค่อยหน่วยใหญ่เนาะ
เออโอ้ยมันก็หลายโพด
ถ้าว่ามันดกติดกันหลายมันก็หน่วยน้อยติ
เนี่ยจังเสีย
มันเฮ็ดบ่ทันน้อง
อืม
จังเสียย้ายให้มันเป็นจังเสีย
เออเออเออนี่ใช่มันเป็นบัตรบัตรล้นมันเข้าใจแล้วมันสิให้บัตรเป็นอันเดียวแล้วแต่คนมัก
งาม
เนี่ยเป็นพวงเนี่ย
คันคนมักแบบแกนทอหน่วยลูกบาทมันก็เฮ็ดให้ทอลูกบาท
อืม อ
โด
สตางค์บาทเนี่ย
ืม
ตรงพวงนี่
โอ้พวงนี้ดำแล้วยายพวงนี้สุกแล้ว
สุกแล้วก็เอาแม่
มันดำค่ะ
อันนี้รถสองร้อยนะเนาะก็พากันมาน้ำมาลาวมา
อืม มันหวานบ่ล่ะ
ห่วยสุดยอดเลยมัน มึงเอาซิมมันจากหน่วยก็ได้ว่านั่นดำๆน่ะ
ซิมเบิ่งหน่วยหนึงนะยาย
เอาซิมเลยมันบ่เป็นหยังปลอดพิษน้อง
อ่ะ โอ้ยสุกเลยค่ะ
มัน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 สุกแล้ว
อ่ะซิมเบิ่งเด้อเจ้าหวานบ่คันหวานกะเฮาก็สิเอาอันนี้ไปน้ำผสมไปน้ำ
ซิมหมด หวาน หวานแซ่บ ก็ยังว่าสุดยอดยังพันนี่ยังว่ากรอบอันบัดอันโค้งอยู่หน้าบ้านนั่นมันบ่ติดบ่ติด
กรอบติ มันกรอบมันบ่
หวานกรอบ
ยายที่ให้เขาเอานี่ล่ะไปเฮ็ดให้น่ะ
คุณแล้ว
อันเอ็ด
มันกรอบอันนี้มันสุกแล้วไง
สี่ สี่สิบแปดสุกแล้วอ๋อจังซี่ดำๆนี่แซ่บ
คุณนี่ดำปื้อน่ะ
อืม
อันนี้ก็ดำปื้อน่ะ
เออนั่นก็ดำปื้อ
เนี่ย
อืม ซิมมังกะปุกใดบ่ฝาดก็เอาปุกนั่นล่ะ
อ๋ออันดับปีมันถึงแน่นอนแล้วล่ะ
ซิมมังมันฝาดบ่
บ่ฟาด เนี่ยแม่นซีแมนบ่เนี่ย เอฟ สี่สิบหกอะไรสี่สิบแปดเนี่ยมันยังสองสามต้นเนี่ยน้อง
ฝาดบ่ ปุกนี่กับปุกนั่นได้แซ่บ
ตอนนี้ไปเนี่ย อันมันมันขีด
คือกัน
ด้วยกัน
ยางออก
อืม
กำลังสีสีนั่นน่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวจะแวะที่ตัด
เดี๋ยวจะไปเอาซุ่มพุ่นก็ได้อีกก็ได้จังว่ามื่ออื่นเราก่อนต้องฮอดมื้อนั้นมันสิผู้นั้นเพิ่นถามมาถามมันสิบ่ได้แน่นอนนี่ก็เป็นลูกสาวมันไปเฮ็ดงานกรุงเทพติ
อืม จ้า <gasps> ปุกนี่
อันใดก็งาม
ก็บ่แม่นคนมาเอาเบิดเพิ่น
ก็งาม กัน
อันนี้
ซื้อรถ
แน่นดี
มันสุกแล้วก็ย้ายเอาได้แล้วก็
คันนึงน่ะ สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
เอานี่บ่
เออตัดรถ
ตัดเลย
ตัดแล้วนะคะ
ตัดแล้วก็ถ่ายรูปแม่
ตัดนี่เต้
ตัดแล้วก็ถ่ายรูปจ้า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 ตัดเอาฟองมาแล้วจะไปบีบเคี้ยวมันเออน่ะ
เออ เดี๋ยวกันเด้อ เออหาตัดเลย
อืม
เออนั่นน่ะ ผู้ใดก็ว่าว้ามันหลวงแล้วมาตาถึงเอาแต่งามๆไปเบิดแล้วซั่นว่าน่ะ
<laughs>
โอ้อันนี้เพิ่นมีเจ้าของแล้วสิได้ดอก
โอ้ยสองปุกนั่นไหมมันกระดอกกระเดียแท้
นี่ละที่มันเป็นจังซี่ละน้อง
ป๊าด
ที่บ่ให้มันนั่น
อันนี้ปุกหนึ่งบ่แม่นกิโลหนึ่งพุ่นเด้อ
น้องก็จองไว้ก็ได้รถเพียกินนั่นเบิดจองบ่บ่พูดนั่นเดี๋ยวเขาสิมาเอาเนี่ยนี่เงียงนี่
ป่ะ นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
นี่มันไปเงียงแล้วเนี่ย
สิสิสิบ่ให้ไม่เงียงบัดนี้สิบ่ให้มันไม่เงียง หูมันแล้วบัดเนี่ยหูเตยมัน
หุ่นเด้แววกว่า
บ่เขากระจองอันที่บ่ดำเทียกอะบ่เอาเนี่ย
เพีย เพียบัดนั้นอันนี้
นั่นล่ะ
อืม
ก็คักอยู่ได้เลยน้อง
คัก คัก
นี่แหละมันมีสามที่ต้นในเอสที่สิบแปดเนี่ย
ป๊าดโทษ
ป๊าดพี่น้องเบิ่งปุกนี่
ก็จังว่านะ
แน่นปื้อลือ
สูมันเอาลูกหน่อยแท้บัดสูปลูกองุ่นมันคือลูกหลายแท้ฉันดอก
<laughs> มาเด้อค่ะ อันคิวพักฟาร์ม อยู่บ้านล่องแม่ตำบลทุ่งรวงทองอำเภอจุนจังหวัดพะเยานะคะ เชิญชวนให้มาเที่ยว ไร่ฟาร์มองุ่นเยอะมาก
อันนี้ใหญ่ด้วย
คุณมีแต่ลูกเต็งๆขนาดนัก
เออฝนมันสิบ่อยู่บ่อยู่ตรงนี้
อันนี้แต่น้อยใหญ่ใหญ่เนาะ
มันก็ ก็ที่ให้มันเป็นจังซี่แล้วเนี่ยน้อง
ยายเนี่ยงาม
เออ
มาพี่น้อง ยาย
อืม
อันที่จองไว้อันที่บ้านได้สุกนะ
เดี๋ยวไปเอาปีมามัด
อืม
ไม่รู้อันนั้น
เดี๋ยวกันเดือนนี้มันสุกแล้ว
อันนั้นปีตัวใดเนี่ยปีตัวใดเนี่ยปีอันนี้มันปีขอตัวปีนี่เลี้ยงใส่เดี๋ยวมันเป็นร่องเดี๋ยวมันเป็นร่อง
ต้องเขียนไหมอ่ะ
โอ้ไปเขียนเอาไม้ไปเขียนเอาไม้ค่อยมาจองน้องมันสิลืม
จ้า
สายย้ายไปเดือกลงหน้าลงหลังแล้วเดี๋ยวเนี่ย
อืมธรรมดาละ
โอ้ย
เดี๋ยวคะ
ป๊าดพวงนี่เนี่ยแวว
พวงนี้พวงนี้บ่งาม
เอาอันนั้นน้ำไปลูก บัดมันสุกซ้ำพอดีสิเอื้อนใส่
เอาพวงนี้
นี่อันที่บ่มีคนจองอ่ะเอานี่ไปเล็กนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดพวงนี้กัน
นี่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 
เดี๋ยวพี่น้อง
เออนี่นี่นี่มองนะเออมองมองคนเขียวๆมันน่ะน้องเออนั่นน่ะ
ว้า
เออนั่น
ปาดโถ
คุณน่ะ
พอแล้วสองพวง
สองพวงเอาพันนี่เดี๋ยวมันไปเอานั่น
เอาไปสีเขียวไปเอาสีเขียว
ไปสีเขียวไปปะเนี่ย
เดี๋ยว
อืม
บัดนั้นน้องก็เอาใบมาจองเด้อยายยายบ่ฮู้น้ำดอก
เดี๋ยวกันฉันที่เอาอันนี้
เออจ้องเอาอันพอพอพอมันหมาดเด้อน้องเด้อไว้เด้อ
ปาดอันนี้ก็ใหญ่ขนาดนี้ป่ะ
นั่นละ เอาอันที่บสุกแค่ไหน
เออเออ
เพราะว่า
นี่ละที่เปิดขายสองโค้งเลยละ
กินอัน
ขายนั่นแล้วมันจะค่อยพุ่นต่อไปอีกเนาะ
ปาดหอยตะลนตะเลนอยู่
อัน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 พุ่นก็สุดยอดเด้อน้องอันน้อย
อันนี้มันมันหน่วยบ่เสมอกันเนาะ
มันดกโคตรน้อง
มันดกโพดเพิ่นบ่ได้รีออก
กะกะพันพันนี่ละพันน้องโบนี่ละ
เพิ่นว่า
พันเดียวกันนี่ติ
เพิ่นสิรีออกอยู่
บอกคนละพันแม่
อ๋อเอาสิเอา
มันมันมันมีแค่สามที่ต้นมันยาพันตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ปาดโถ
อันมองมองมาเนี่ย
อันนี้เด้
อันนั้นไปพุ่นมันเป็นอีกเต็มพันหนึ่ง
สีเขียวสีม่วง
สายเบิ้งน้อยบ่คือกันดอกน้อง
โอ้หน่วยนี่ไหมพ่อ
สองสองสองปุ๊กนี่แหละค่ะ
อันนี้ก็แม่นเออเออมันมันมันไปฮอดตัวนี้แล้วเนี่ยน้องจากนี่ไปนี่แม่นเบิดเนี่ย
แววเบิ่งนี่แวว มีผู้ใดจองมะซื้อไผเนี่ย โควิด
นี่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 มาฮอดนี่ไปพุ่นแล้วหึ
ยาย จองปุ๊กนี่ไว้เด้อ
พวกนี้น้องก็เอาใบปะปีมาเอา <laughs> จำจำเอาความจำย้ายบ่ได้ดอกย้ายจำบ่ได้เดี๋ยวนี้ลงหน้าลงหลังแล้ว
โอ้สู่ไอ้มนต์มาได้ ขับคนหลายบ่หลายได้ขับแล้วเลย
อืม แต่ว่าอันที่มีปีไว้ผู้ใดสิรู้เอาบ่ได้ไอ้มนต์น่ะห้าม
เออแม่นแม่น
อืม
กะคนจองแล้วติ
เออเพิ่นจองแล้วต้องรักษาไว้เพิ่นดีๆ
ที่มีปี อืม
คันบ่มักของที่มันจองแม็กเอาของใหม่ก็ได้
เออ
อืม
อันเนี้ยแบบเนี้ยแบบบ่ทันได้สุกนะจองมา
เออเออเออจังซั่นจังซั่นน่ะ
จองยังเสียไว้
เออสิเฮ็ดจังซั่นแล้วน้อง
เฮ้ย
พวงหนึงสิให้เป็นมีห้าหกเพียนั่นละ
เออนี่ละฉันจองพวงนี้เด้อ
จองของนี่เดี๋ยวค่อยไปเอาปีมาทีละ
อันนั้นผู้ใด
องุ่นต้า
อันเอ็นตาติตัวเนี่ย
เออ
อันนี้งามขนาด
ไปเอาใบมันมาจองเอาเนาะ
ป้าดโทดกแท้ดกว่า
โอเค ไปเบิ้งอันที่จองยายแววจองไว้จ้า
มีแต่คนที่รู้อยากเอาไหมว่าบ่ได้ฉันดอกของแม่หลวงเราเต้ฉันดอกป้าแม่หลวงเรามันก็ตาเพิ่นอยู่ซั่นเอาต้นงามๆของเราเปิดไปเลย
ไป มามา สวนนั่นก็มา สวนนี่ สวนนี่พันธุ์สีเขียวจ้ายายแววชอบ
โอ้โห ฟินฝุดๆ
น้องไอจีน่ะมาก หลานสนันมากมาก
ป้าดพ่อของนี่ไหมผู้ใดจอง
น้อง น้องแววย่างไปเบิ่งพวงนั่นอีกคือกันเด้อ พวงปุ่นก็สุดยอด
อ่ะ
เสาร์วันนี้
ทางใด
ไปกันพุ่นละ
ผุ่นอันลิลลี่ผู้ใดจอง
อืมพี่ เสาร์นี้จองฮะ
แม่หลวงแววว่าอันผู้ใดจะไม่เห็นนะของแม่หลวงแววที่รู้ใจน่ะโอ้ยเพื่อนก็มีเจ้าของแล้วกันดอก
ใส่อันนี้ก็งามกันนะ
นี่แหละนี่แหละ นี่แหละ แม่หลวงแววนี่ เออ นี่ไง ตัดเลยค่ะ
โอ้
จองไว้ค่ะ
ตัดละเด้อ
ตัดเลยค่ะ
โอ้ยมีพ่วงล่วง
อุ้ย
โอ้โห
จ้า สิมึงเนาะ เช็ดเช็ดเอาพี่น้อง
เอาป้ายออกน้ำเนาะ
อืม อืม
อันเดลิลลี่เอาไปแล้วขัง
อย่าพาสิมึง
อ่านบ่
มันเนื้อมัน มันประกอบขึ้นนะ
อืม
อ่ะ มันมีเม็ดน้อยหนึ่ง
อันนั้นแซ่บกว่า อันนั้นกรอบ แซ่บคนละอย่างก็
ใส่อีกเนาะบัดเนี่ย
นี่มีเม็ดนะ
เดี๋ยวกันเด้อ อันนี้หลวงลัน นี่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  นะคะ
มันสุกแล้วกะ
พี่พี่เราบอกว่ามันสุกแล้วนี่
เนี่ย
จ้าไอ้แววจองมันนุ่มแล้ว
ตัดจังไดวะ
ระวังลมนะ
นี่กะ
อืม
อีกหนึ่งพวงนะคะ
อีกของนะ
อืม สวยงามมาก
แซ่บอยู่นะ รออีกคืนนึงนี่ยังแซ่บ จองไว้สามพวงนะพวงไหนอีก หาเบิ่งก่อนพี่น้อง พวงไหนอีกเนาะบัดนี้ หาพ่อปะเนาะ
เอาป้ายออกน้ำกัน เอาแล้ว มันบ่
เออเออพี่พี่พี่อย่าติด พี่ น่ะ
นี่กะตัดได้แล้วติ
อ่า ก็ออก
ตัดแล้วนะคะ
อืม แล้วก็เนี่ย พวกนี้
โอ้โห
เนี่ยจ้ะเออเยอะพะ
เป็นกิโลกันแค่เนี่ย
พวกนี้หวาน
ไป
อืม สีเขียวหักหวาน แซ่บพี่น้อง
ป้ายออกก่อน
ไล่เอาออกเฮียกะสุอันน่ะ
บ่เลยเอาออกหมดแล้ว
ทั้งสามพวงอะ เด้อ
อืม พายเส
กินนั่นนะกินนี่ส้ม
พายเซพายเซ
สามปุก อ๋อ
เด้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 
มาสิสิถ่ายรูปหามาวางไว้พี่ มาจ้าพี่น้อง มาวางโต๊ะนี่เนี่ย เขาไม่ได้เอามูนั่นมาน้ำเนาะ
เอา
เอาแต่สวนนี่ก็ได้หรอก
ล้างให้อย่างเนาะมันก็ถือหิวสิทายเห็นไหม อันนี้ไปตัดมา
กันเด้อ น้อง
นี่
มาเด้อค่ะ เพิ่นจะเปิดฟาร์มวันที่ วันที่สิบ สิบสี่
อุ้ยอันนี้ก้นแหลมจะรอดจะแลดว่ะ
คนแหลมคนละพัน
กะ
คนละพันค่ะ
งามนะ น้อยใส่ดีดี
โง่พันยัง ไม่แหลม มันคืองามเหรอ ว่า
คนงามจับ
มือจองบ่ใส่งามบันไดนะ
คนงามจองกันเลยงามนำ
ได้ตะกร้าหนึ่ง
<laughs> ได้ตะกร้าหนึ่งไหมสามพวงไหม
เออ
คุณคือแท้คือว่า
ใครใครมาก็จับแต่ของไม่หลวงโอ้นะ
อันนี้ยาวยาวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ของไม่หลวงของไม่หลวง
อืม
พวงยาวงามขนาดเลยเนี่ย
อืมนี่ก็งามแล้วนะ
โอ้นี่งามขนาดเลย
ไปไปสร้างมือ
อันนี้ก้นมันแหลมๆนะงามงาม
เจ้าของฟาร์ม
หน่วยมันบ่คือกันกะพัน
พันยัง
อันนี้แลมโบ
อ๋อ
คนละพันติ
ครับครับ แลมโบที่กำลังจะเกิดใหม่เป็นแลมโบทั้งหมดเลย
นี่มันใสดีนะเนาะหน่วยมันใส
แต่ว่ารสชาติซิเมืองแล้ว
ก้นแหลม
สู่อันพุ่นมาได้
ฟังพูดนะ
สู่ฟังพุ่นมาได้
สี สีม่วงพันอย่าง
เออเพื่อที่เขากินได้
ไอเอสสี่สิบแปดนะ
ซิมเมืองได้กะ เออ
เออ
ครับเอสสี่สิบแปดนี่ถึงถึงต่างโม
อืม
อืม
มันมีแค่สี่ต้นมาได้
แซ่บอ่ะนะ
เดี๋ยวค่อยขยาย
ไป
ขยายเอาโค้งไป
มันมีเอสสี่สิบแปดสองหลัก
ไปเบิ้งพี่น้อง
อืม
อุ้ยอย่าพากำดีๆนะมันสิหยุด
บ่โยดดอก
เนี่ย
ราคาเพิ่นเลยน้อยโพด
ของเพิ่นงามขนาดเลยไผมาก็โอ้
<laughs> สาหน่วยหน่อยเพิ่น
ผู้ใดก็โอ้ยเอาอันนี้เลี้ยงโอ้ยเจ้าเพิ่นมีเจ้าของเพิ่นเอาเพิ่นบ่ได้เด้แม่หลวงเด้อซั่นดอก
ของมันหลวง ไผไม่จะจะรู้เอาโอ้ไม่ได้เวลาเราห้องตัดฟันเอา
เออ ขันบ่ได้จองไว้บ่ได้อะเนาะ
ไผจะรู้เอารู้มันจะได้มัน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเบิ่งนำในโทรศัพท์น้องน่ะ
จ้ะจ้ะคือถึง
กล่อง
สองปุก สามกิโลเก้าขีดไป
โอ้หน่วยลงเก็บบ่เดี๋ยวค่อยเพียอีกเดี๋ยวค่อย
สอง
<laughs> เนี่ยสองปุกเนี่ยสามกิโล
เพีย
อันนี้อ่าอันนี้แล้วแล้ว
เก้าขีดไป อันนี้ก็เหลือไอ้สี
โอ้
สีเขียวเบิ่งสีจากกิโลพี่น้อง
อันที่
อันนี้ก็สามปุกคือกันสามพวง
เอา กดเลยเจ้ากดเลย
น้องน้อง
คือกัน
เดี๋ยว
น้องของแม่อันอัน
เมื่อกี้เท่าไหร่ก่อนฮะ
อืม
สามจุดเก้าสอง
สั่งไหมสั่งไหม
นั่นวะ
ข้างใน
เพื่อความแน่ใจ
ไม่ต้องใจไปข้างใน อันนั้นเพิ่นมาประเดิมให้คนแรกได้เอาพันหนึ่งน่ะแต่เศร้าๆคน
แม่นบ่
หนึ่งจุดเก้าไปสามสามแปดสี่
เออหนึ่งจุดเก้าสอง
อันนี้สามแปดสี่ สามแปดสี่
สามแปดสี่
อ้าวตัวนั้น
เก็บหยิบใส่
อันนี้เด้
หยิบใส่
ตัวนั้นเดี๋ยวทิ้งราคามากัน
อันนี้
เดี๋ยวเขากดอันกิโลกันจ้ะ
เดี๋ยว กดมากัน
มันมันบ่คือกัน
เอาใส่ถุงก่อนก็ได้เลยยาย
เออแม่เอาใส่ลงก็ได้ผมบอกค่อยมีผลดอก
คุณ
ใส่ถุงใส่ถุง
สั่งก่อน
สั่งก่อนสั่งก่อนใส่ก็ได้
เอาใส่เลย
ได้แล้วนะ
ถุงมันสิไปกี่พุ่น
มันสิใส่ยาก
จากแล้ว
ให้ขามมือขามหยังก็ได้ค่อยกินนะตัวนี้นะยกคัน
เออ นั่นก็แซ่
คน
กินเลยบ่
บอยู่
เคย
เออ
มันก็หวาน
เพิ่นเคย
แซ่บอยู่
อยู่
กินเพิ่นเคยกินอืม
บ่คันคันแตกต่างคันคือคันมันขามมือมันสิแตกต่างจากมื้อนี้นะ
อืม มันลืมต้นเนาะ
มันเป็น มันเป็นอิหยังที่แปลกประหลาดมาก
นั่นแหละ บ่อันนั้นเหลืองๆนั่นเคยกินนั่นน่ะ
ยาย เขียวเขียวหวานก็อันเหลืองซิมังแล้วว่าหันจ้า
แม่นตินานพอกินเบิดแล้วก็ยังว่า
เท่าใด นี่เด้อป้ายคืนแล้ว
โอ้คืนมาคืนก็บ่ว่าดอกย่านไปลง
ห้าเจ็ดสี่
จำไว้เด้อ
โอ้ยคนมันนั่นน้องเอาไปกินน้ำหน่อยเอาใส่ถุง
สี่สองสี่ ห้าเจ็ด
<laughs> เสียดายมัน
สี่
อันอันเหลืองอันเขียวๆก็หวานเบิด
แล้วแล้วนะ
ห้าเจ็ดสี่
แล้ว จังว่าแอวกินว่า
หกสามแปดสี่
อันบอกเพิ่นมาเอาเลยเด้อแม่ซั่นเดี๋ยวมันจะ
แล้วค่ะลูก
เสร็จแล้วครับ
มีสีเขียวค่ะ
เดี๋ยว
ขอถุงยายน้ำ อันเอาแบ่งไปให้หลาน
แม่เปลี่ยนถุงอีก
นั่นน่ะถอดเอาน่ะเนาะนั่นนั่นนั่นถอด
เออใส่ถุงอีก
เปลี่ยนถุงอีก
เอาเออนั่นน่ะเออน่ะ
อันนั้นอันนั้นก็แยกพวงให้แน่
อืม
แยก
เออแยก
เดี๋ยวค่อยไปแยก
ถุงให้แน่
แยกก่อนเลยแยกก่อนเลย
เดี๋ยวค่อยแยก
บ่เอาถุงขอถุงแล้วเนาะเนาะ
ถุงถุงเปล่าไปเลย
กันนั่นละ
ถุงไปแยกก่อนเลย
อืม
ระยะถือก่อน
แยกไปโลด
ถือก่อนใส่ถุง ต้องกลับบ้านแล้วเด้อ
จ้าได้แล้วองุ่นน่ะ
ได้แล้ว
หลังบ้านนี่แหละ
ทั้งเขียวทั้งม่วง
เออไร่คิวภัทรฟาร์ม มาเด้อค่ะ มาเที่ยว
อืม
วันที่สิบสี่นี่ก็เปิดอย่างเป็นทางการละ อาคลิปนี้ยายแววขอลาซ้ำนี้กันเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว
บ๊ายบาย
channel จ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย